เอ้ยฉันอยากเจอเอเลี่ยนจัง ฉันคงต้องมองออกไปแล้วก็มองหาไปเรื่อยๆ ดูรองเท้าคู่สวยที่ฉันเพิ่งซื้อมาสิ โทษทีฉันยุ่งกับวิทยาศาสตร์อยู่อะ เดี๋ยวฉันรู้ว่าต้องทำยังไงเธอถึงจะสนใจ เอาล่ะ ได้เวลาแต่งหน้าแปลงโฉมแล้ว ฉันจะเริ่มด้วยการเขียนเส้นรอบตา แล้วก็ทำเหมือนกันกับตาอีกข้างด้วย โอเคดูดีละ จากนั้นทาสีดำ ฉันจะเติมส่วนที่วาดไว้ด้วยสีดำ อย่าลืมทาทับคิ้วด้วยล่ะ แต่ยังไม่ต้องทำอะไรกับเปลือกตา เพราะบริเวณนั้นฉันจะใช้ดินสอแทนแปรง ต่อไปก็สีเขียวนะสิ ฉันจะทาสีส่วนอื่นๆด้วยสีนี้ ต้องทาที่ปากด้วย และแน่นอน ผมต้องทำให้เป็นสีเขียวด้วยนะ ฉันต้องใช้แปรงอันเล็กทาใกล้ส่วนสีดำ ตอนนี้ใช้สีเขียวเข้มมา contour แล้วก็ต้อง blend ด้วย contour ที่ใต้ปากด้วยนะ แล้วเติมตรงปากนิดหน่อย เอาล่ะ ต้องเพิ่มสีเหลืองให้ดูเด่นขึ้น ฉันจะแตะๆตรงโหนกแก้ม ใกล้ๆตรงส่วนสีดำใกล้ตา แล้วก็จบด้วยการเติมสีขาวบนสีดำรอบตา ตอนนี้ถ้าฉันหลับตาฉันจะเหมือนเอเลี่ยนเลย มันต้องเจ๋งแน่ๆ เสียงอะไรอ่ะ นั่นก็แค่ของตกแต่งผนังของฉัน <gasps> จริงดิ ไม่มีทาง ในที่สุด ฉันรักคุณ คุณน่าทึ่งมาก เอาล่ะ เราต้องเซลฟี่กันนะ เดี๋ยว ล้อกันเล่นเหรอ นี่แค่แต่งหน้านี่นา โอ้นี่มันไม่ใช่เอเลี่ยนตัวจริงซะหน่อย เอาล่ะ ได้เวลาเช็ดเครื่องสำอางออกแล้ว แค่เช็ดตรงสีเขียวกับดำ ไม่น่าใช้เวลานานมากในการเช็ดออกให้หมด โอเค อะไรนะ วันนี้มีปาร์ตี้ ฉันลืมไปเลย ฉันต้องแต่งหน้าสักหน่อยแล้ว อยากแต่งโทนสีชมพู แหม แค่เรื่องง่ายๆ แต่จะเรียกว่าแต่งเสร็จได้ยังไง ถ้าไม่ทาปากสีสวยๆด้วย ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย ทำไมลิปสติกต้องมาหมดตอนนี้ด้วยอ่ะ ฉันมีลิปมันธรรมดาอยู่ และฉันก็รู้ว่าจะเติมสีสันได้ยังไง อายแชโดว์ติดขึ้นมาเลย พร้อมสำหรับเวทมนต์เครื่องสำอางหรือยัง ทาบนริมฝีปากตามปกติ ลิปมันเนื้อ butter ได้ผลดีที่สุด เห็นไหมสีมันโดดเด่นออกมา และหลังจากนั้นเม้มปากนิดหน่อย ก็ออกมา perfect สุดๆแล้ว โอ้ยเบื่อชะมัด อะไรอ่ะ ไม่มีทาง จะซื้อ หรือไม่ซื้อดี ซื้อสิ อะไรเนี่ย ว่างเปล่า ไม่มีเงินเลย โอ้ยแล้วไงอ่ะ ก็คงต้องกลับไปถ่ายมือถือต่อ โอ้แต่ฉันเหนื่อยอ่ะ ฉันควรไปนอนดีกว่า เซ็งกับคิ้วตัวเองจังแฮะ ฉันอาจจะทำอะไรกับมันได้บ้างนะ ฮะ เดี๋ยวนะ ถ้าฉัน ใช่ ฉันว่ามันต้องได้ผลแน่เลย ต้องถูให้สบู่ติดแปรง ดีมาก แล้วตอนนี้ก็เอามาทาคิ้ว ใช่ มันจัดทรงคิ้วได้ดีเลย แล้วก็อีกข้างหนึ่ง ว้าว ได้ผลดีมากเลย ว้าว สุดยอด คิ้วเธอสวยมากเลย ฉันมาแล้ว พร้อมเข้าเรียน โอ้ ว้าว เธอน่ารักจังเลยอ่ะ สุดยอด ดูคิ้วเธอสิ โอเค ฉันถอนขนคิ้วดีกว่า โอ้ย โอเค ได้เส้นหนึ่งละ โอ้ ว้าว เธอน่ารักมากจริงๆอ่ะ เร็วเข้าทาชา ได้เวลาออกมาแล้ว วันนี้ผมเธอก็สวยมากอีกแล้วนะ เฮ้ย ดูสิว่าเธอมีอะไร จริงดิ ตุ๊กตาเธอสวยจัง ฉันชอบผมเธอจังเลย เธอชื่ออะไรอ่ะ เออ ใครๆก็ชอบตุ๊กตาเธอแฮะ ดอลล่า ฉันว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างกับผมเธอแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง เอาล่ะ ฉันเปลี่ยนตุ๊กตาไม่ได้ แต่ฉันแปลงโฉมตัวเองได้ ฉันจะเริ่มที่คอนแทคเลนส์สีเขียว แล้วก็แต่งหน้า ฉันจะใช้อายไลเนอร์แบบดินสอทาบนเปลือกตา ปาดให้ทั่ว แล้วค่อยใช้แปรงแต่งหน้ามา blend ต่อไปก็สีชมพูสดใส ฉันจะปัดตรงขอบด้านนอกเปลือกตา แล้วก็กากเพชรเยี่ยมเลย แตะทับส่วนสีขาวนิดหน่อย ต้องกรีดตาแบบ cat eye ด้วย อย่าลืมด้านล่างด้วยล่ะ แล้วก็เติมสีชมพูอีก และแน่นอนกากเพชรเพิ่มด้วย เรียบร้อย ตอนนี้แต่งตาเสร็จแล้วได้เวลารองพื้น เอาล่ะ รองพื้นพอแล้ว ทีนี้ปัดแก้มแล้วก็ไปต่อกันที่คิ้ว พอแต่งคิ้วแล้วก็ต้องเพิ่มสีสันสักหน่อย ได้เวลาทาปาก ขั้นตอนสุดท้ายขนตาปลอม คิดว่าฉันแต่งเสร็จแล้วเหรอ ยัง เส้นสีขาวบนปากจะดูเหมือนไฮไลท์ และตอนนี้แน่นอนว่าฉันต้องการผม เซ็ตผมแล้ว ตอนนี้ต้องใช้เครื่องสำอางเพิ่มอีก ฉันจะทำแนวผมด้วยสีน้ำตาลนี่ แล้วก็เติมเส้นสีขาวหน่อย yes เสร็จแล้ว แล้วฉันดูสวยมาก ถ้าให้พูดนะ เธอช่างน่ารัก <gasps> โอ้ว้าว ใช่แล้ว ฉันกลับเข้าห้องเรียนแล้ว โอ้ว้าวว้าวดูเธอสิ เธอดูเหมือนตุ๊กตานั่นเลย แต่ดูดีกว่าอีก ขอโทษทีทาชา ไว้เจอกัน ดูฉันเต้นท่าตุ๊กตาสิ
เอ้ยชิว ยังป่วยอยู่เหรอโซเฟีย ฉันอยู่ตรงนี้นะเผื่อเธออยากได้อะไร น่าสงสารจัง ริมฝีปากที่น่าสงสาร ดูเหมือนมันจะหล่นลงมาเลยอะ แต่ฉันรู้ว่าอะไรจะช่วยได้ อะไร อยากได้น้ำผึ้งหน่อยไหม เจ้าเนี่ยเหมาะสำหรับริมฝีปากแห้งๆ เอามาถูริมฝีปาก ผิวที่ตายแล้วก็จะหลุดลอกออกมา ว่าไงริมฝีปากเปล่งประกาย ง่ายๆแค่นี้เอง ตอนนี้ก็ทาลิปได้ง่ายแล้ว
แต่งหน้าให้เพื่อนนี่สนุกจัง โอเค เสร็จละ ลองดูสิ ว้าว เธอเก่งนะเนี่ย เย่ ดีจังที่เธอชอบ ให้ฉันทำผมให้ด้วยไหม ฉันไม่อยากเชื่อเลยตอนที่เขามานั่งข้างฉันในห้องเรียนน่ะ เธอคงตื่นเต้นมากสินะ แน่นอนสิ แต่ก็กังวลแล้วก็ไม่มั่นใจด้วยอ่ะ โอ้ไม่ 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 ฉันทำอะไรลงไป มันเยอะมากเลย เธอไม่ให้อภัยฉันแน่ <gasps> นั้นผมฉันเหรอ มันไหม้จนหลุดออกมาเลย อย่าเพิ่งเป็นลม ดื่มโค้กหน่อย มันช่วยได้ ฉันขอโทษจริงๆ ฉันเป็นเพื่อนที่แย่ที่สุดเลยอะ เฮ้ย ฉันว่าฉันรู้วิธีม้วนผมที่ดีกว่านะ ฉันต้องใช้ขวดโค้กเปล่า แล้วก็มีคู่ใจของฉัน ฉันต้องตัดตรงนี้ด้วย เพราะงั้นต้องระวังหน่อย ตรงนี้ด้วย ใกล้เสร็จละ แล้วก็เอาข้างบนออก โอเค ทีนี้ก็เอามาใช้ได้แล้ว จะเอานั่นไปม้วนอะไรได้หรอ เชื่อฉันสิ ฉันแค่ใส่ผมเธอเข้าไปข้างใน แล้วก็ใช้ไดร์เป่าผม มันจะได้ผลจริงๆอะหรอ มันได้ผลจริงๆล่ะ เธอต้องไม่เชื่อแน่เลย ดูสิ ว้าว ดูผมฉันสิม้วนสวยเลย น่าทึ่งมากเลย ฉันชอบจัง โอ้ยดีนะที่มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นอีกอะ ขอบใจมากนะ เอาล่ะ ฉันว่าโต๊ะไอติมฉันพร้อมขายแล้วนะ ดูยายนั่นสิ ฮะ เธอคอมเมนต์ฉันงั้นเหรอ เฮ้ยไอติม ทางนี้เลยจ้า ทางนี้ นี่ค่ะ ไอติมใส่โคนของคุณ ขอบคุณมาก ขอให้อร่อยนะคะ ไอติมสดใหม่ ขายวันนี้เท่านั้น yes ไอติมฉันขายดีมากเลย หนึ่งคนสำหรับคุณ แล้วก็คุณ แล้วก็คุณด้วย อะไรนะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอขายได้เยอะขนาดนั้นแล้วอะเฮ้ย ฉันมีไอติมขายตรงนี้ มันอร่อยนะ ทำไมไม่มีใครอยากซื้อไอติมฉันเลยอะ มันก็อร่อยเหมือนกันนะ เดี๋ยวก่อน อาจจะเป็นเพราะลุคของฉัน โอเค ฉันจะเริ่มด้วยสีตาก่อน ฉันว่าฉันจะใช้สีฟ้า และตอนนี้ก็จะใช้โคนไอติม วาดตามรอยโคน จากนั้นใช้กระดาษทิชชู่และลาเท็กซ์แบบเหลว ขยำกระดาษแล้วเอาจุ่มลงในลาเท็กซ์ แล้วทำเป็นวงกลมรอบเส้นที่วาดไว้ ต้องให้แน่ใจว่าทำให้เต็มวงกลม นี่ไงเสร็จแล้ว ทีนี้ก็เอาโคนกลับมา แล้วติดโคนไปตรงวงกลมที่เขียนไว้ โอเค ฉันจะใช้ดินสอสีขาวนี้วาดเส้นบนหน้าของฉัน ลงไปจนถึงปากและคาง เอาล่ะ นี่น่าจะโอเคแล้ว เติมสีชมพูด้วยการใช้แปรงปัด ฉันจะแตะไปบนกระดาษ ตอนนี้มันแห้งแล้ว ทาให้ทั่วกระดาษ แล้วเริ่มทาสีบนหน้าด้วย เสร็จแล้ว รู้ไหมว่าไงต่อ เม็ดสายรุ้งไงล่ะ ฉันจะโรยให้ทั่วโคนและสี แล้วจะโรยที่ปากกับเปลือกตาด้วย เสร็จแล้ว ดูเหมือนฉันมีไอติมละลายอยู่บนหน้าเลย ได้เวลาไปขายไอติมแล้ว ไอติม ตรงนี้มีไอติมขายจ้า ว้าว ดูเธอสิ ฉันจะซื้อไอติมร้านนี้ ว้าว คุณแต่งหน้าได้เจ๋งไปเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ไอติมของคุณ ผมด้วย ขอโคนนะครับ อู้ไอติมนี่อร่อยมากเลย อะไรกันเนี่ย ฉันก็ทำได้เหมือนกันแหละ นี่ไง เห็นไหมคิดว่าไงบ้างล่ะ มีที่เหลือให้แม่มดไหม เข้าไปเลย yes ถ้าให้ฉันเข้าไป ฉันสัญญาว่าจะทำตัวดีๆ เข้าไปได้ ขอบใจ คืนนี้ต้องเยี่ยมสุดๆ ว้าว เธอเป็นอะไรอ่ะ สตรอเบอรี่น่ากลัวหรือไง ไม่ เข้าไม่ได้ นี่มันไม่แฟร์เลย ค่อยๆ ค่อยๆ ระวัง เป็นอะไรไหม ดูสิ เจ้านายต้องโมโหแน่เลย ขอโทษค่ะ ให้ฉันช่วยนะ เฮ้ย ตะปูพวกนี้น่าจะมีประโยชน์นะ ฉันขอได้ไหม ได้สิ ก่อนอื่นใช้สีเพนหน้า แล้วก็เอากระดาษทิชชู่แปะทับ ใช้สีเพนหน้าทาทับอีก ค่อยๆตัดตรงปาก แล้วใช้สีเพนหน้าสีดำทาปาก การแต่งหน้าสยองขวัญจะเสร็จสมบูรณ์ได้ยังไงถ้าไม่มีเลือด แล้วก็ค่อยๆดันตะปูให้ทะลุกระดาษ และ แต่งหน้าน่ากลัวแบบง่ายๆ ได้เวลาไปไนท์คลับแล้ว ตอนนี้ฉันเข้าได้หรือยัง เฮ้ยบอกไปแล้วไงห้ามผลไม้เข้า แล้ว ตอนนี้ล่ะ แม่จ๋า ฉันเข้าได้แล้วสินะ ฉันต้องชนะครั้งนี้ ผมฉันสวยกว่า ตามนั้นเลยจ้ะ ขอโทษนะ ฉันเหมาะกับชุดนี้มากเลย ว้าว เธอต้องตาบอดแน่ๆ คงแย่น่าดูถ้าไม่มีแปรงแต่งหน้า เอาเหอะ เธอคงต้องแต่งลุคธรรมชาติแล้วล่ะ ชุดสวยนี่ ขอบคุณสำหรับคำชมนะ แปรงแต่งหน้าหายไปไหน เมื่อนาทีที่แล้วยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย โอ้ไม่นะ ฉันจะใช้อะไรดีอะแปรงสีฟันเหรอ น่าจะใช้ได้ เริ่มต้นด้วยตลับอายแชโดว์และแก้วน้ำ เอาแปรงสีฟันสะอาดจุ่มน้ำ แล้วก็อายแชโดว์ ปัดขนแปรงให้เมคอัพกระจายลงบนใบหน้าของคุณ เชื่อเราสิ เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ ใช้สีต่างๆเพื่อให้ดูสวยขึ้น เช็ดส่วนเกินออกแล้วคุณจะได้อายแชโดว์สีสันสดใสว่าไงคนสวย มาดามและมาเซียยินดีต้อนรับ เชิญชมได้เลยครับ ไม่ค่อยแน่ใจแฮะ ไงคะ <gasps> พูดไม่ออกเลย เธอนี่แหละ เธอดูน่าทึ่งมาก สุดยอด ขอบคุณมากค่ะ ขนม ฉันยังไม่ได้มาบ้านหลังนี้ Trick or treat ฮาโลวีนมาสำหรับเด็กๆ ก็ได้ เอานี่ ขนมเพื่อสุขภาพ แครอทเนี่ยนะ คุณควรจะให้ขนมสิ หรือช็อกโกแลตของอร่อยๆย่าแบบนี้ไม่ใช่ผัก โอ้ย ผักกาดงี่เง่า นี่แน่ ฮะ เก็บให้สนุกนะ เสียงดังอะไรอ่ะ หน้าบ้านฉัน ฉันรู้วิธีให้บทเรียนกับเขาแล้ว ก่อนอื่นต้องใช้เทปพันแผล เอาแปะให้ทั่วใบหน้า เหลือรูไว้ตรงตา แปะการ์ดที่ปิดเทปไว้บนดวงตาของคุณ แปะเพิ่มที่หน้าผากและริมฝีปากด้วย ให้แน่ใจว่ามีรูตรงปากนะ ทาด้วยสีเพนหน้า แต่งตาและปากด้วยสีดำ เพิ่มของตกแต่งอีกนิดหน่อยและ หุ่นไล่กาสุดหลอน เดี๋ยวก่อนนะ ขนมนี่ ขนมเคี้ยวหนึบแสนอร่อย เดี๋ยวนะ ไม่หรอก ขออีกหน่อยนะ พอแล้ว Trick or treat <laughs> ลืมเอาขนมไปซะแล้ว ฉันรักการวาดภาพ มันรู้สึกสงบและก็วิเศษมาก ต่อไปจะใช้สีชมพูอ่อน สวยมาก โอ้มีข้อความมา ดูหน่อยสิ โอ้ปาร์ตี้สีรุ้งเหรอ จริงดิ เยี่ยมเลย โอเค ขอเวลาฉันหาชุดเหมาะๆก่อน อุ้ยพู่กัน ไหนดูหน่อย มีชุดอะไรในตู้บ้าง เออไม่มีชุดเหมาะๆเลย ไม่มีชุดสีสดใสบ้างเลยอะ ทำยังไงดีอะอยากได้ชุดสีสดใสจัง เดี๋ยวนะ สีของฉัน มีสีสวยๆเต็มไปหมด น่าจะเอามันมาทำอะไรได้นะ ฉันมันอัจฉริยะอยู่แล้ว เอาล่ะ ได้เวลาแปลงโฉมให้มีสีสันสดใส ต้องใช้สีวาดรูปและพู่กัน ฉันสามารถใช้สองสีพร้อมกัน เริ่มทาสีรอบดวงตา คราวนี้ลองเปลี่ยนสีแล้วก็ทาที่ด้านล่างบ้าง สวยสุดๆไปเลย แต่นี่คือปาร์ตี้สีรุ้ง ฉันอยากได้สีเพิ่มอีก คราวนี้ต้องใช้พู่กันใหญ่ขึ้นมาหน่อย โอเค เอาพู่กันไปจุ่มสี พร้อมที่จะเอามาทาแล้ว นี่เลย ทาบนริมฝีปากแบบนี้ ต่อไปคือมาสคาร่าสีเขียว เริ่มสนุกแล้วสิ ต้องทาจนแน่ใจว่าสีเคลือบขนตาไว้หมดแล้วจริงๆ รู้แล้วอยากได้สีส้มอีกหน่อย ฉันทำให้สองสีนี้เข้ากันได้ มันเข้ากันจริงๆ ขอทาเพิ่มอีกนิดนึงนะ เรียบร้อย เหลือแค่ตกแต่งเพิ่มอีกนิด โอ้โห จุดสีฟ้าพวกนี้สวยสุดๆไปเลยอะฉันอยากมีจุดสีฟ้าแบบนี้บนหน้าไปตลอดเลย โอเค การแต่งหน้าสีรุ้งของฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฮะ นั่นอะไรอะดูไฟพวกนี้สิ ว้าว ปาร์ตี้สีรุ้ง เจ๋งสุดๆเลย ว้าว เธอแต่งหน้าได้เจ๋งมาก แต่งเองเหรอเนี่ย สนุกสุดๆ คิดไม่ผิดเลยที่แต่งหน้าแบบนี้มาปาร์ตี้ หนังสือเรื่องนี้สนุกจังเลย โอ้ ข้อความ เร็วจัง เตรียมตัวดีกว่า กระเป๋าเครื่องสำอางฉันอยู่ไหน ฉันจะเริ่มด้วยการฉีดน้ำหอม ฉันหอมเหมือนดอกกุหลาบเลย อะไรอีก ลิปสติก นี่น่าจะยากแฮะ แต่ใช้ฟันก็น่าจะได้อะ ละมั้ง ออกมาสิ ค่อยๆ โอเค ใกล้แล้ว ทำไมมันยากขนาดเนี้ย น่าจะได้แล้วนะ จะหลอกตัวเองทำไม ฉันเหมือนตัวตลกเลยอะ ต้องมีวิธีที่ง่ายกว่านี้สิ โอ้ไหมขัดฟัน นี่น่าจะใช้ได้ รู้แล้วว่าต้องทำไง ถูไหมขัดฟันให้ทั่วลิปสติก เคลือบไหมขัดฟันให้เรียบร้อย แล้วกดลงบนริมฝีปาก ทำรูปตัว X ตรงกลางเพื่อเริ่มต้น จากนั้นทาตามโครงร่างของริมฝีปาก ทำแบบเดียวกันกับริมฝีปากล่าง แล้วทาลิปสติกลงไปเลย ว้าว ดูริมฝีปากนี่สิ เฮ้ย เป็นไงบ้าง คุณดูดีมาก ผมมีของมาให้คุณด้วยล่ะ ขอบคุณนะ ผ่อนคลายดีจริงๆ ฟักทองลูกเล็กน่ารัก อะไรอะ ไม่มีอะไรมั้ง ฮัลโหล นั่นใครอะ ฮัลโหล <laughs> โดนหลอกแล้ว ตลกชะมัด ไม่ตลกเลยนะ อ่าฮะ ฉันต้องใช้เพลโดสักก้อน เอามาแปะให้รอบนิ้ว ใช้สีที่คล้ายสีผิวแล้วทำให้เข้ากันดี ค่อยๆทำรอยตัดที่เพลโด ใส่เลือดปลอม ฮ่า <laughs> นิ้วสุดสยองเลือดสาด perfect ได้เวลาออกกำลังกายแล้ว ง่ายจริงๆเลย จุ๊บจุ๊บ ระวังสัตว์ประหลาดนะ 1001 1002นิ้วฉัน นิ้วเธอ โอ้เจ็บมากเลย ช่วยฉันหน่อย อย่าตกใจไปต้องปฐมพยาบาล โอเคฉันมาช่วยแล้วนั่นมันของปลอมโดนหลอกแล้วตอนนี้ก็เสมอกัน <laughs> ไม่ตลกเลยนะ ทุกอย่างในเมนูน่ากินมากเลยเลือกยากจัง ว่าไง น้องๆเมนูพิเศษ2ที่แล้วเข้านะขอให้อร่อยครับ ไงครับโอ้ว้าวดูดีจัง ฉันพูดอะไรผิดเหรอ ทำไมพวกเขาแปลกๆอ่ะ ไม่นะมีบุ้ง2ตัวบนหน้าฉัน เดี๋ยวก่อนนั่นคิ้วฉันนี่ ครั้งแรกก็ไม่ประทับใจแล้ว เฮ้ยแหนบนี่น่าจะช่วยได้ ขนพวกนี้ถอนยากจัง คงต้องใช้เวลาสักพักอะแย่ที่สุดเลย บางทีฉันน่าจะใช้ตะไบเล็บได้นะต้องลองดูถูแหนบกับตะไบเล็บ วิธีนี้จะทำให้แหนบคมขึ้นกำจัดขนที่น่ารำคาญออกไปซะ ถอนง่ายขึ้นเยอะเลย คุณจะมีคิ้วที่ perfect ได้ในเวลาไม่นาน ดีขึ้นเยอะ อาจจะต้องดูดฝุ่นตรงนี้นะ ได้เวลาแล้วเหรอต้องไปแล้วล่ะ เราอยากดูสวยไม่ใช่น่ากลัว แป้งกระจาย อะไรเนี่ยเส้นใหญ่ขนาดนั้นไปทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย มันกันน้ำด้วยอ่ะ เดี๋ยวก่อนบางทีทิชชู่อาจช่วยได้นะ เธอทำให้มันแย่ลงนะล่ะน่ะฉันดูเหมือนคนกวาดปล่องไฟเลยขอบใจ แย่จังแฮะ เดี๋ยวนะทิชชู่นี่อาจจะใช้ได้ วางสี่เหลี่ยมเล็กๆบนแก้มของคุณ ทำให้เปียกด้วยแปรง ค่อยๆฉีกทิชชู่ปลายแปรงใช้ได้ดีที่สุด ใช้แปรงอีกอันทำให้จับเป็นก้อน ทากาวปลอดสารพิษลงบนแปรงทาสีลงบนทิชชู่
ใช้แป้งทารองพื้นตามปกติ และทาด้านบนกาว มันควรจะเริ่มดูเหมือนผิว ทาเจลลิปสติกสีแดงลงบนแปรง แต่ไม่ได้เอามาทาบนริมฝีปากของคุณ ทาบนผิวที่ไม่ได้แปะทิชชู่ ระวังอย่าให้เข้าตา จากนั้น blend ด้วยฟองน้ำ ใช้คอนซีลเลอร์เกลี่ยขอบ จะได้ไม่เห็นทิชชู่ คอนแทคสีแดงเหมาะมาก ดีที่เป็นวันฮาโลวีนใช่ไหม ฉันรู้ ฉันเป็นโปรด้านการแต่งหน้า เราจะสายแล้วไปกันเถอะ
อะไรอะไรก็สงบสุขดีในตอนที่คุณกำลังแต่งหน้าจนกระทั่งเพื่อนของคุณเข้ามาและอยากใช้กระจกด้วยให้มันได้อย่างนี้สิเอาจริงเหรอลาน่า ไม่เคยได้ยินหรอว่าการให้คือการห่วงใยน่ะไม่เอานะสาวๆอย่าแย่งกันมันต้องมีวิธีแก้ไขปัญหานี้สิ โถเพื่อนตัวแสบมีก็ได้ไม่มีก็ได้ ไม่น่าบึ้งสิลิลลี่เธอเปลี่ยนความเคืองเป็นเรื่องสนุกได้เสมอ ใช่เตรียมของไว้พร้อมแล้วนะ ลาน่าอยากจะแต่งหน้าใจจะขาดแล้วใช่ไหมหืมได้สิอยากแต่งนักเดี๋ยวฉันจะจัดให้ แค่ 2-3 หยดเท่านั้นเอง โอเค5หรือ6หยด ฉันเตรียมรองพื้นไว้แล้วนะลาน่า โหยแย่จังเป็นสิวอีกละน่าหงุดหงิดมาก ฉันก็แค่ทารองพื้นปกติไงแค่นี้เอง เดี๋ยวก่อนรองพื้นผิดเบอร์ เดาได้เลยต้องเป็นฝีมือเธอแน่ๆใช่ไหมเนี่ยลิลลี่ แต่มันอาจจะใช้ทำอะไรเก๋ๆได้นะ เหมือนว่าจะมีลุคอะไรมาเซอร์ไพรส์ซะแล้ว ถ้าคุณแต้มรองพื้นเฉดที่เข้มลงบนแปรงแต่งหน้าเบาๆแก้มของคุณก็จะได้รอยกระน่ารักน่ารัก โว้น่ารักมากเลย ฉันรู้ดูสดใสจริงไหม เหมือนว่าการแกล้งกันก็สร้างสรรค์อะไรดีๆได้นะ ข้อสอบนี้ใช้เวลาเป็นชาติเลยแล้วปากกาก็ดันมาหมึกหมดอีก โอ้ลิลลี่ หืม มีปากกาอีกไหม เอานี่เพื่อน ขอบใจ อะไร ฟันเธอน่ะ ทำไมทุกคนถึงมองมาที่ฉันล่ะ หน้าฉันมันมีอะไรหรอ ฉันเพิ่งทาลิปสติกใหม่หรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันเสียใจนะ โอเคก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นใช่ไหม ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันอยู่ในที่สาธารณะทั้งแบบนี้ฉันจะไม่ทาลิปสติกอีกต่อไปแล้ว เดี๋ยวพวกเขาก็ลืม ขอบใจนะ เดี๋ยวจะโชว์ทริคดีๆให้ดูโอเค แล้วไงต่อ โอเค ใช่ เดี๋ยวนะ มันมีอะไรพิเศษหรอ เหลืออีกหนึ่งขั้นตอน ยื่นนิ้วชี้ออกมา และใส่เข้าไปในปาก ตอนนี้มันก็อยู่บนนิ้วไม่ได้อยู่บนฟัน เจ๋งไปเลย กลับเข้าห้องกัน เฮ้ทุกคน ตัวตลกแต่งหน้ากลับมาแล้ว ขี้แพ้ ยิ้มให้เราหน่อยสิ ขี้แพ้ โอ้ มีคนโดนกรรมตามสนองแบบติดจรวดล่ะ และจรวดก็รูปร่างเหมือนลิปสติกด้วยนะ